สัญญาไหม
ได้
โอเค โอเค บัมเบอร์บีนายออกมาได้แล้วล่ะ
ไม่นะ <laughs> มันเป็น
เขา
ว้าว
เขาหมุนเปลี่ยนไปคลื่นนั้นคลื่นนี้ทำงี้ทั้งวันเลยไม่รู้ทำไม ดูบีตอบสนองเร็วมาก
คือ เอ้าตายแล้วเว้ยโอ้โอ้
นี่ขอเสื้อนายหน่อย
ฮะ
ขอเสื้อนายหน่อย
ไงนะขอตัวที่ใส่อยู่เนี่ยนะ
ใช่ใช่ยืมก่อนเดี๋ยวคืนให้ เร็วสิรีบถอดเสื้อมา
โอโอเค
มาเลย
เดี๋ยวว้าวไม่เอามาไม่ต้องขนาดนั้นหรอก <laughs> ไม่คือมันแบบไม่เอาไม่ต้องเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเฮ้ย
ต้องสิต้อง ลุกมา มาเร็ว โอ้ ให้ได้สิ โทษทีนะ เมื่อกี้บอกว่ายืมแต่คงไม่มีคืนให้แล้ว
เหลือเชื่อที่สุด พวกเขาผสานทุกวิทยาการของเราเป็นเนื้อเดียว ดาวเทียม โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ สร้างเป็นเครือข่ายใยแมงมุมที่เชื่อมกัน เป็นเว็บของแหล่งข้อมูล พวกเขาเข้าถึง Data จำนวนมหาศาล นี่เป็นการปฏิวัติโดยแท้
หมอนี่ไม่เต็มบาทท่านเห็นใช่ไหมว่าเขาเพี้ยน
พวกเขากำลังใช้มันตรวจหาการกระเพื่อมของระดับเอเนจอน ซึ่งเหมือนกับอัตลักษณ์ความร้อนสำหรับเผ่าพันธุ์ของพวกเขาโดยเฉพาะ มันอัศจรรย์มาก เป็นอะไรที่งดงาม ฮัลโหล ฮัลโหล
ท่านให้พวกมันได้ดาวเทียม ได้คอมได้อะไรอีกไม่รู้
ทว่า ในเวลาแค่วันเดียวพวกมันก็สร้างกลไกไล่ล่าให้เราไม่ใช่แค่ B127 แต่ล่ามาได้ทุกตัว ปล่อยมันทำไปให้พวกมันหา B127 ให้เจอ และผมจะไฟเขียวให้คุณไล่เก็บมันทั้งหมดเอาร่างมันมาทำเป็นอะไร
ได้เลยครับท่าน
สรุปคือเธอไม่รู้ว่าบีมาจากไหน
ไม่รู้เลย
เคยคิดจะแจ้งตำรวจบ้างไหม
แล้วพวกเขาจะทำไงเมโมก็คงจะส่งบีเข้าห้องแลบเอาไปทดลองพิลึกพิลั่นสารพัดน่ะ ห้องหน้าปัดวิทยุต้องเที่ยวเลยนะบี
ดีเจบัมเบิลมาแล้วครับ
นี่ใช่ไหมที่นายเที่ยวฟังไปทุกคลื่น นายหาทางพูดแบบคนให้ตัวเองใช่ไหม
ไม่อยากเชื่อ
ให้ตายเถอะบีอัจฉริยะมากอัจฉริยะของจริงเลย ตรงนี้เขามีอะไรกันเนี่ย
นั่นจิมเพื่อนเรียนคาบหก <laughs> มันบอกไม่ว่างทั้งอาทิตย์เลย ลองแวะเข้าไปดูไหม มันเจ๋งไปเลยนะ
โอเค บีเดี๋ยวพวกเรามา
นะ
อย่าเล่นอะไรพิเรนล่ะ
เฮ้ยทุกคนรีบมาดูเร็วทริปจะโดดเว้ย
ตรงนั้นมีอะไร
อะไรแค่สูงแค่นี้เอง
นั่นทริปซัมเมอร์ใช่ไหมน่ะ
เอ้านี่เธอรู้จักทริปเหรอ
โอ้รู้สิฉันเคยทำน้ำมะนาวหกใส่เขาทั้งถังเลย
ไม่มีใครใจถึงพอจะโดดผานี้กับผมบ้างเลยเหรอ <laughs> มีผู้กล้าอาสาแล้ว
คือที่จริงแบบว่าฉันไม่ได้อาสาเลยจริงๆ แล้วฉันไม่ได้
You got the touch. You got the power.
เฮ้ย ฉันจำเธอได้นะ
คือโทษทีเรื่องวันนั้นมัน
เธออยู่ทีมกระโดดน้ำกับน้องสาวฉัน ฉันดูเธอแข่งได้แชมป์รัฐ2 ปีก่อน
โอ้ ใช่
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายงานนี้ไม่ธรรมดาแล้วเรามีระดับแชมป์ตัวจริงของนักกระโดดน้ำมาแจมด้วย
คือที่จริงไม่ใช่คือฉันไม่ได้ฉันเลิกตัวไปแล้ว
อ๋ออย่าห่วงเลยฉันไม่ให้เธอเปิดก่อนหรอก ยายแชมป์โดดอย่าปล่อยฉันโดดคนเดียวนะ พี่น้องเธอต้องโดดแน่เธอต้องโดดแน่แน่ ลงมาเลย
โอเคไหม
ไปกันเถอะ
จะไปไหนเหรอตัวเอง
เกิดปอดอะไรขึ้นมา เมื่อกี้เนี่ยโอกาสแจ้งเกิดเลยนะรู้ไหม
มีปมอะไรเหรอทีน่า
นายเป็นคนที่ขายชูโรสนี่ เน็ตคลุมผมไปไหนยะ
ถังขยะสิแม่คนฉลาดเขาใช้ครั้งเดียวทิ้งเพื่อสุขอนามัยนั่นแหละเหตุผลที่ต้องแบบ
รถคันนี้ไม่อายเหรอที่ขับมาเนี่ย เธอน่าจะให้พ่อซื้อคันใหม่ให้ โอ้เดี๋ยว ขอโทษที
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
พวกงี่เง่านะ แต่ฉันรู้วิธีทำให้รู้สึกดีขึ้นนะ
ยังไง
แก้แค้นไง
ฉันไม่อยากแก้แค้น
ฉันอยาก แล้วนายล่ะบี อยากแก้แค้นไหม เอานะ ฉันมีไอเดียแล้ว
นี่แหละบ้านทีน่า ส่วนนี่คือกระดาษชำระเอาไว้ใช้เช็ดตอน เอาไปลองวันหนึ่ง
อย่าเพิ่ง
ไม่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 ต้องอย่างนี้ ใช้ปลาไป แบบนี้ ไงล่ะ
ต้องเล็งต้นไม้เอางี้ดีกว่าบีให้นายปฏิบัติการไข่ดีไหมนะ
เข้าท่า
นายเห็นของนี่ไหม หยิบไป ทีละอันแบบนี้ แล้วรถคันนั้น คือเป้าของนายโอเคนะมาเลยปาไปแบบนี้
ถูกต้อง
ฮ่าฮ่า
หรือว่าเราหยิบไข่เองเราส่งให้บีแล้วจากนั้นก็ให้บี
ก็ให้บีเป็นคนปาส่วนเธอก็แค่ บีนั่นจะ
ไงนะ เอาเจ็บนะ ตายสิดึงเขา แย่แล้ว ลบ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 เร็วลบ
หลบหลบหลบ
ทำไว้สิ
โอเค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 
ลบเร็วบี เร็วซิ่งเลย เมื่อกี้ ลุ้นมาก